กาญจนบุรี รณรงค์ Big Day เชิญชวนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ จังหวัดกาญจนบุรี รณรงค์ Big Day เชิญชวนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ภายใต้ชื่อการรณรงค์ ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ เพื่อให้ประชาชนมีความตื่นตัว มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ 9 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ลานอเนกประสงค์ สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม รณรงค์เชิญชวนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไป พ.ศ. 2566 หรือ Big Day ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ พร้อมด้วยนายศรัณยู อาทิตย์ศรัญญากร ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี ปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ สื่อมวลชน ภาคีเครือข่าย นักเรียน นักศึกษา และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับการรณรงค์เชิญชวนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งโค้งสุดท้ายในครั้งนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง และเพื่อให้ประชาชนมีความตื่นตัว มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งขณะนี้เหลืออีกเพียงแค่ 5 วันก็จะถึงวันเลือกตั้ง ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้สาธิตการหย่อนบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง บัตรสีม่วง และบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ บัตรสีเขียว และได้ร่วมเดินรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะถึงในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่จะถึงนี้ พร้อมกับแจกใบปลิวให้แก่นักท่องเที่ยว พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแคว ทั้งนี้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี ได้ร่วมกับส่วนราชการเครือข่ายภาคเอกชน เครือข่ายภาคประชาชน ร่วมกันจัดขบวนรณรงค์เพื่อออกประชาสัมพันธ์ เชิญชวนไปเลือกตั้ง และยังได้นำเอกสารแผ่นพับใบปลิว คู่มือประชาชน แจกจ่ายให้กับประชาชน ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้
อยู่นะฮะวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็เป็นวันที่พวกเรานะจะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกันนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์นะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนะวัยหนุ่มวัยสาวที่มีสิทธิ์ทั้งหมดนะครับ ถือว่าพวกเรามีสิทธิ์ที่เราจะไปใช้สิทธิ์ของเรานะเพื่อเลือกคนรักคนดีนะที่เราชอบนะครับ ก็ขอเชิญชวนครับในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็เตรียมตัวนำบัตรประชาชนนะครับ แล้วไปตรวจสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ตรวจเอกสารนะที่ทาง กกต.จังหวัดได้ส่งไปยังที่บ้านนะว่าเรามีใครที่เรารักเราชอบนะก็ไปเลือกกันนะครับในวันนั้นนะครับขอเชิญชวนทุกท่านครับ ครับตอนนี้เท่าที่ผมได้รับรายงานนะฮะทางทีมงานกกต.นะโดยท่านการแกนนำโดยท่านมีท่านผอ.แล้วก็ตามเขตตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆก็มีความเข้มแข็งมีความพร้อมเราได้มีการประชุมหารือแล้วก็เตรียม นะ ในเรื่องของการไปใช้สิทธิ์ในวันนั้นแล้วก็ รวมทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวก ให้แก่พี่น้องประชาชนรวมทั้งในเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะตลอดจนในวันนี้เราก็ได้มีการรณรงค์นะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์ในส่วนของข้าราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับก็พวกเรานะครับก็ เข้าใจดีในเรื่องนะการเลือกตั้งนะครับเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวนะเป็นกลางในทางการเมืองนะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้องอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนแล้วก็ร่วมกันรณรงค์นะให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับ
ครับคือรัฐธรรมนูญใหม่ได้กำหนดให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มีอายุ 18 ปีนับจนถึงวันเลือกตั้งนะครับฉะนั้นจำนวนก็เพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบเคียงกับผู้สูงอายุนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันฉะนั้นเมื่อจำนวนความสมดุลระหว่างเด็ก เยาวชนหรือวัยรุ่นนะครับไปสมดุลกับในส่วนของผู้สูงอายุจริงๆซึ่งสูงอายุจริงๆก็บางทีก็เป็นผู้ที่ป่วยบ้างนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนส่วนหนึ่งก็ทำงานแล้วก็ไปบวชพระบ้างไปเกณฑ์ทหารบ้างฉะนั้นในส่วนนี้แม้ว่าในครั้งแรกสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีจะมีอยู่ประมาณ 44,000 กว่าคนนะครับในส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นตัวเติมว่าความเบี่ยงเบนระหว่างการเลือกตั้งของผู้สูงอายุของวัยกลางคน ก็สามารถที่จะทำให้กระแสความคิดเห็นของ คนต่างวัยตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความ ก็เรียกว่ากระแสเกิดขึ้นได้เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเด็กหรือเยาวชนเนี่ยเขาจะใกล้ชิดกับ YouTube ใกล้ชิดกับโซเชียลใกล้ชิดกับ สื่อต่างๆฉะนั้นเขาสามารถที่จะวิเคราะห์คิดอ่านเองได้จะไม่ใช่เป็นการเมืองระบบเดิมๆนะครับฉะนั้นเชื่อแน่ว่าเยาวชนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยเขาจะมองความหวังของประเทศเขาจะไม่ได้เอาความใกล้ชิด หรือสายสัมพันธ์ของความเป็นนักการเมืองหรือความเคยชินแบบเดิมๆครับ ครับประการแรกก็ต้องตัดสินใจโดยอิสระนะครับเห็นแก่ประโยชน์สาธารณะเห็นแก่ประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นหลักนะครับ ต้องไม่มีอามิสสินจ้างรางวัลใดมาชี้นำในการตัดสินใจของเราเมื่อเราเข้าคูหาเนี่ยลงคะแนนโดยลับเราจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของเราเป็นอำนาจของเราหากว่าเราไป เลือกตามกระแสหรือเลือกตามที่มีคนบอกให้เลือกหรือเลือกตามที่มีคนเอาของมาให้มีเอาปัจจัยมาให้เหล่านี้ก็ถือว่าเราทำลาย อำนาจของตัวเราเองเราไปคาดหวังกับบ้านเมืองไม่ได้แต่ว่าถ้าเราเลือกด้วยการตัดสินใจที่แท้ที่บริสุทธิ์จะอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องบ่งชี้ว่าเรื่องประชาธิปไตยเรื่องของอำนาจเป็นของปวงชนชาวไทยนั้นมันจะเป็นตัวที่ ส่อหรือบ่งชี้ในเรื่องของความเป็นอิสระได้อย่างแท้จริงครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน